ไปแล้ว
ออกมาแล้วออกแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพครับนำท่านมาพบกับเรือคู่ที่เป็นการพบกันระหว่างแม่นางมัญชา 2022 ทางสายน้ำสายจากวัดแหลมสายต้องมาเจอกับปอพิชิตชัยทางสายว่าคู่นี้พายออกมาทาง30ฝีพายพายกันกระเจอทาง30ฝีพายพายกันกระเจอทางเข้าสู่หลักที่หนึ่งแล้วเข้าสู่หลักที่แล้วไม่มีใครยอมใคร
มาดูกันสิครับว่าเมื่อไอ้หนุ่มหน้ามนคนพิจิตรทั้งคู่เลยทีเดียวทั้งคู่นั้นไม่ยอมแล้วเว้ยดูที่ว่ารวมดาวเราน้ำด้านซ้ายในนามของแม่น้ำวัดฉาเจอกับพันแสงไม่ยอมแล้วเว้ยพันแสงนั้นกระชากไปพายดีเราน้ำด้านขวาปอพิชิตชัยวัดสมุทรเขตตารามนั้นยังดีอยู่เราน้ำด้านซ้ายนั้นไม่ยอมเลยนายไทยลุกขึ้นเปิดแม่น้ำวัดฉาเริ่มจากกอดคอได้หรือไม่ปอพิชิตชัยนั้นดีอยู่ประมาณ2ชั่วโขน
ครับสองช่องโคนยังธนาคารยังคงเดิมก็ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหนูที่ว่าพันแสงพิจิตรทั้งคู่พิจิตรพันแสงนั้นมาในนามปอพิชิตชัยปอพิชิตชัยตอนนี้ได้เปรียบอยู่เล็กน้อยได้เปรียบเล็กน้อยเอาละเว้ยพิจิตรด้านนู้นแล้วแม่นางมัจฉาตอนนี้กำลังไล่พิจิตรขึ้นมาประมาณ1ช่วงโคน
เอาละครับหนึ่งโชโขจะสองโชโขแล้วว่ายังไงปอพิชัยฝีพายชุดดีจะพันแสงเราจะบอได้พายนำไปนำมาฉาจากแหลมสายว่าไงไล่เบนไล่บีไล่จีไล่จีไล่ตามไปจะทำให้หัวก็พายท้ายส่งตะคู่เลยท้ายส่งตะคู่เข้าสู่100 เมตรสุดท้าย100 เมตรสุดท้ายปอพิชัยยังนำประมาณ2โชโขนไปนำมาฉาไล่เบนไล่บีไล่จีไปจะทำให้เข้าสู่50 เมตรสุดท้ายเจ้าข้าขมิ้นเปิดเต็มที่เลยพันแสงก็เปิดเต็มที่เที่ยวนี้ใครจะอยู่กันไปได้หัวโขนไปเลยได้หัวโขนใครจะเป็นยังไงใครจะเป็นยังไงดึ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 งพระนครครับ